ครับแล้วก็ขณะนี้นะครับรถแทรกเตอร์รถตัดอ้อยนะครับ Case IH A7000 นะครับได้มาถึงที่พอแทรกเตอร์กำแพงเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ทีมงานนะครับจะได้นำรถลงนะครับ เป็นคันแรกนะครับของปี 2564 นะครับที่นำเข้ามาเลยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในฤดูหีบ 64/65 นะครับ